เฮ้ยยิงโดนเราว่ะ โดนโชว์รูมว่ะ
อุ้ยดันรถอ่ะ
เป็นรถ6ล้อคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม
ค่ะ
โอ้ยยิงโอ้โหน่า
ใช่
ปืนได้ยิง
กลัวมาก
นี่
ยาง
เขาถือมีดเปล่าเนี่ย
ถือมีดไงปืนได้ยิงยางรถ6ล้อคันนี้เป็น10
ถือมีดไง
นัดนะ
ค่ะ
คือจะสกัดให้รถคันนี้หยุดเพราะว่ารถคันนี้ไปชนเลยชนดักมาหลายคันแล้ว
เออ
ไม่ยอมหยุดตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์กันมา2คัน4คน
อ้อ ค่ะ
เออ
แล้วก็ขึ้นไปเอาขึ้นไปด้านบนปรากฏว่ายังไงรู้ไหม
เล่าสิ
จังหวะที่ขึ้นไปอ่ะคุณผู้ชมครับ คนขับมีมีดนี่ปีนไปแล้วปีนไปแล้วพยายามจะระงับแล้วมีดฟันหัวตำรวจ
โอ้ยนี่เขาสู้กันโอ้ย โอ้ยโอ้ยตายแล้วดีตำรวจใส่หมวกนะเธอ
ถึงบอกโอ้โห ดีตำรวจที่ใส่หมวกนึกสภาพถ้าตำรวจไม่ใส่หมวกอ่ะ
โอ้ โอ้ย
เนี่ยโอ้ยดีโดนไปหนึ่งทีตำรวจต้องถอยออกมาแล้วก็ใช้ปืนยิงไปที่ล้อยางรถเพื่อสกัดจับจุดนี้เป็นจุดที่ติดไฟแดงอยู่
โอ้โห อืมสกัดก่อน ค่ะ
ใช่
ปรากฏว่าสกัดจับไม่ได้คุณผู้
โอ้โห
ค่ะ
ชมครับ
หนุ่มแล้วนี่มันกลางเมืองอ่ะแล้วรถเต็มเลยอ่ะด้า
ก็ใช่ ถูกไหมล่ะคุณผู้ชมและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตกใจมากกับ
จริง
เขาสกัดจับครับยิงยาง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเพิ่งจะเกิดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ฟังเขาเล่าหน่อยครับ
แล้วก็เลี้ยวไปตำรวจเขาสกัดจับครับยิงยางรถหกล้อแล้วก็รถหกล้อก็หักหนีแล้วก็เลี้ยวไปทางท่าเรือเลยครับ
อืม อ๋อวิ่งเข้าท่าเรือไปเลยใช่ไหมครับพี่จังหวะนั้นรู้สึกไงบ้างพี่มีลูกค้าอยู่ไหม
ใช่ครับผมเพราะเหตุการณ์ มีลูกค้าอยู่คนเดียว
อ๋อตกใจไหมพี่
ครับก็ลูกค้าก็บอกเข้าร้านก็เข้าเราก็เข้าร้านเลย
อืมระทึกเลยใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ได้ยินเสียงแต่
เห็นตำรวจไหม
ก็หนูก็กลัวหนูก็วิ่งเข้าข้างในแล้วไม่ดู
อ๋อพนักงานแตกตื่นหมดเลย
ใช่
คุณผู้ชมครับหนีไป
อืม
อืม
นี่สกัดไม่ได้หนีไปเอาก่อนหน้านี้ก่อนตำรวจที่ทองหล่อเล่าให้ฟัง
ค่ะ
บอกว่า6ล้อคันนี้จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมขับมาเสร็จสับไปชนมอเตอร์ไซค์รับจ้างก่อนนะ
ค่ะ
เออ
แล้วขอโทษจริงๆชนตรงแถวๆหน้าโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยคนซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นผู้หญิง
เออแล้วไง
โอ๊ย
ถูกรถ6ล้อทับขาหัก
โอ้ยเขารถใหญ่ด้วยไง
โอ้ยสงสารใช่เนี่ยสงสารมาก
โอ้ ย
แล้ว6ล้อคันนี้ไม่หยุดคุณผู้ชมไปชนรถเก๋งคันสีขาวอีกคันหนึ่ง
อู้ตายแล้ว
ตำรวจมารู้เพราะเจ้าของรถเก๋งคันสีขาวโทรไปแจ้งตำรวจ
ค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
เหมือนว่าจะคลั่งหรือเปล่าหรืออะไรยังไงตำรวจก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กันมา4คน
อืม
แล้วก็ไปเกิดภาพเหตุการณ์ที่พยายามจะสกัดแต่สกัดไม่ได้คุณผู้ชมเส้นทางที่รถ6ล้อคันนี้ไปคือพระโขนงจะไปบางนา ตำรวจตามต่อ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะเกิดเมื่อช่วงบ่ายปรากฏว่าพอตำรวจตามไปรถ6ล้อนี่จอดที่สะพานคลองบางน้ำจืด
อืม ค่ะ
อืม
นี่เจออยู่คุณผู้ชม
คนไปไหนคนขับอยู่ไหม
ตอนข่าวบอกว่า6ล้อแต่ตอนนี้พอไปดูเป็น10ล้อ
10ล้อ
โอ้โหใหญ่กว่าเดิมอีก
และขอโทษดูล้อฮะ
แล้วคือโดนยิงจน
ไปหมดเลย
โดนยิงเหลือแต่กระทะที่บดมาแล้วรถไปไม่ได้
เละแล้ว อืม อืมอืม อืม
พอตำรวจไปเจอรถยังไงคนหาย
เออนั่นสิ
คนขับหายไปไหนคนขับทิ้งรถแล้ว
เออ
หนีไปเหรอ
กระโดดหนีลงคลอง
เอา
เขา
กระโดดลงคลองเสร็จสับยังไงคุณผู้ชมครับว่ายน้ำต่อ
โอ้ตายแล้วพวกคุณโอ้ย
จะหนี
นี่
สู้ชีวิตโอ้ย
อะไรขนาดนั้นน่ะ
ถึงบอกไงว่ายน้ำต่อว่ายไปในคลองอย่างนี้เอาดูสภาพรถก่อนสภาพรถเป็นยังไงบ้างกระจกแตก
เออใช่โดนตำรวจทุบด้วยไงตอนนั้นอ่ะ
กระจกแตกคนขับไม่อยู่แต่ในรถมีคราบเลือดล้อรถเนี่ยก็คือยางไม่เหลือแล้วเพราะยิงเป็น10 นัดคุณผู้ชมครับปรากฏว่าคนขับเนี่ยกระโดดลงคลองพอกระโดดลงคลองเสร็จสับปั๊บคุณผู้ชมครับตำรวจกำลังตามตัวอยู่
ค่ะ
ว่าจากนั้นเนี่ยลงคลองเนี่ยแล้วว่ายไปไหนต่อนะครับคนเห็นเหตุการณ์ในจุดนี้เล่าให้ฟังบอกขี่รถมาตามปกติในซอยวัดศรีวาลีน้อย
อืม
ก่อนจะถูกรถบรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยปาดหน้าด้วยนะ
อืม
ดีเขาเบรกรถทัน
เออ
ไม่งั้นเขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกชนได้ครับ
จะไปวิ่งออเดอร์พอดีไง
อ่า
ผมก็
ขับตามเลย
กลับรถตามเขาดีกว่าแล้วก็ถ่ายวีดีโอไว้
แล้วมาถึงตรงเนี้ยเขาทำอะไรมั่ง
ก็ตามคลิปอะพี่แล้วก็โดดน้ำเนี่ยมันวิ่งย้อนสอนเฮ้ยย้อนสอนผมก็ จะทำอะไรมันวะมันย้อนแล้วรถเนี่ยก็หลบหมดเลย
อืม
มีรถกระบะสี่ประตูคันนึงหลบ
อ่า
เขาก็เปิดประตูกระโดดลงไปทางเท้าเลย
คุณผู้ชมครับที่ผมเล่าให้ฟังกระโดดลงคลองใช่ไหม
ค่ะ
มุดน้ำอย่างกระดูละครตีใหญ่
โธ่เขา
เออ
คิดตัวเองเป็นตีใหญ่เหรอกำลังจะถามไป
โอ้
เออ
มุดน้ำมุดน้ำว่าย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 ลอยน้ำไปแล้วยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
เลยเอ่ย ยังไง
เนี่ยไปหลบอยู่ในท่อเหรอ
มุดเข้าไปหลบในท่อ
อุ๊ยตายแล้วนึกว่าจระเข้
โอ้มุดเข้าไปหลบในท่อ
โอ้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเกิน โอ้
เออ
แล้วยังไงคือท่อมันตันไปต่อ
อ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้
เออสุ่ม
เออ
สุดท้ายถูกจับนะฮะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ชื่อนายวัลลภอายุ 43
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งจับได้เมื่อเย็น
ดูสภาพสิ ค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าวันลบทำไมวันลบก่อเหตุแบบนี้ช้นดะมาเมาอะไรหรือเปล่า
โอ
เออต้องตรวจเออ
ติดยงติดยานี่เป็นภาพที่จับได้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูติดตามความคืบหน้าว่าสรุปแล้วนะวันลบ ตัวไหนดีดมาไหม